เกิดเหตุตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อเช้าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที กองทัพภาคที่ สอง รายงานด่วนว่า ฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดเข้าใส่บริเวณด้านหน้าเนิน สี่ร้อยหกสิบเก้า พื้นที่ช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เหตุการณ์นี้ส่งผลให้กำลังพลไทยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย คือจ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัย ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณแขนขวา เบื้องต้น หน่วยในพื้นที่ได้ทำการปฐมพยาบาล และส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลน้ำยืน ล่าสุดอาการปลอดภัยอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ขณะนี้กองทัพภาคที่สองกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด และสั่งการให้ทุกหน่วยเพิ่มความระมัดระวังขั้นสูงสุด เพื่อรักษาความปลอดภัยของกำลังพล และประชาชนในพื้นที่อย่างเข้มงวดครับ
เพื่อไม่พลาดความคืบหน้า อย่าลืมกดติดตาม